ลูกแต่งตัวอยู่
บอก ฝากเมื่อบนนี่ฝากบนนี่
ไม่เฝ้า
เออเบิ้งเขาเด็กกีฬาก็จะเมีย
บ่เฝ้าได้นี่สิมาเป็นกำลังใจให้ลูก ใช่หรอกค่ะลูกๆโตเกียวทุกคน
เลิศ
ไปหาแม่แซมมาแล้ว
ให้กำลังใจแม่แซมมาแล้ว
ไปให้กำลังใจแม่แซมมาแล้ว
วันนี้ก็ให้กำลังใจลูกต่อ
อันนี้เป็นกำลังใจให้ลูกต่อ
กำลัง blocking กำลัง blocking กำลังซ้อม เลิศเลิศ อลังการมากบาท129 บาทอลังการเบอร์ อยู่ใช้แล้ว รีบๆเข้ากลุ่มนะครับตอนนี้ยังไม่ให้ดูนะครับเพราะว่าเป็นการซ้อมนะครับ ตอนนี้ซ้อมอยู่นะครับพี่น้องมีขบวนฟินขับมาเสริมทัพด้วยนะครับผมจะมีขบวนฟินขับมาเสริมทัพด้วย มีขบวนฟินขับด้วยนะ ฟินขับกำลังมาถึงแล้ว ฟินขับใช่ไหม เขามีแค่6 คนอ่ะ
สีชมพูมาค่ะ นัตตี้แล้วก็วนกลับมาตั้งแถวตรงนี้เด้อ
ที่เดียวเสื้อ กำลังซ้อมอยู่นะครับ กำลังซ้อมอยู่นะครับ
สีชมพู ขอบเหลืองขอบเหลืองลูก ลูกสีแกมขอบเหลืองมาเห็นไหม นะคะ คือมีแล้วอย่ามาขอบออกมา โค้งตามขอบเหลืองไปลูก ตามขอบเหลืองไป พี่เข้ามาอีกพี่เข้ามาอีก สีลงอีกลง เดี๋ยวนะสีอะไรเพิ่งมาสีชมพูสีชมพู อย่าเลยอย่าเกินขอบเหลืองรีบตักเลยค่ะรีบตักเลย
ไม่เบิ้งทำไมได้กูมันซ่อม
เดินเร็วเดินเร็วขอเดินเร็วสองสองเดินเร็วยิง พร้อมมา
ฟินขับพอดีเลยฟินขับพอดีเลยฟินขับมาแล้วต่อคิวไหน
โอเคเดี๋ยวสุดท้าย แล้วก็มาตรงนี้เอาตรงนี้ค่ะตัดมาเลยอาสีฟ้ามา เดินเร็วเลยเดินเร็วเลยค่ะเดินเร็วเลยค่ะเดินเร็วแล้ว พอ อีกเปิดไปอีกไปอีกเปิดให้มันมีที่เดิน
เดี๋ยวซ้อมคิวก่อนแม่ กำลังซ้อมคิวก่อนเข้าไอ้ไลฟ์ สวัสดีค่ะ ป๊าด
คิวของเราต่อ
แม่ส่งใครมานี่
เหลืออีก4 คน
เลยเหรอ
แล้วพี่ต้องตามแล้วพี่ต้องตาม
ป๊าด อีกขั้นหนึ่งอยู่ไหนอะแม่
กำลังมา
มาม่าสั่งวันนี้มาตื่นแต่เช้าเลยเหรอวันนี้ ต้องพาลูกมาดูพาเลทเลยเหรอ
อันนี้ก็เที่ยงอันนี้ก็เที่ยง
ป๊าดเด็กใหม่อันนี้เด็กใหม่นี่เอาเดี๋ยวมาสมัครเด็กเดี๋ยวมาสมัครเด็กเสิร์ฟ
อุ้ย ฉันไม่ได้เสิร์ฟอะไรหรอกขนาด
เอาเห็นในคลิปน้ำหวานเนาะ
ใครจะให้เป็นเด็กเสิร์ฟ
หรอป๊าด อันนี้เดี๋ยวไปเล่นซีรีส์ร้านละ
อะไรนะพันแชร์ พันแชร์ พันแชร์ของ
พันแชร์หรอ ปังมากฟินขับก็มา
ลูกชายพ่อบิ๊กเนาะลูกชาย
เดี๋ยวจะให้ไปเล่น
ซีรีส์เรื่อง
ซีรีส์ร้านเราเอง ซีรีส์จากบริษัทฟินขับจำกัดโปรดักชั่น อย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วนะครับวันนี้หนุ่มฟินขับก็มานะครับ หนุ่มฟินขับก็มากำลังทยอยมาแล้วนะครับ เอาขอถ่ายรูปหน่อยเร็วถ่ายยืนคู่กันหน่อย
ถ่ายรูปกันลูก
ป้าสู่ฟินขับไหมย่อมดี
เหลือนิติ
1 2 3 วันนี้มาทำอะไรครับ
แล้วก็ เตชิน
มาเชียร์เหรอ บ่ย่างขบวนตี เดินขบวนด้วยนะครับ น้องๆจากฟินคลับขอนแก่นโอ้โห สังกัดนี่ไม่ธรรมดานะครับทั้งจีนทั้งฝรั่งเอาฝรั่งมานี่ ลูกครึ่ง
ฟินขับอยู่นี้ได้ไหมฟินขับอยู่
ฝรั่งเศส อันนี้แหละลูกครึ่งอะไร
กับโตเกียวไหม
<laughs> รออีก
ฟินขับอยู่กับโตเกียวไหมอยู่ขบวนเดียวกับโตเกียวไหมเพราะโตเกียวมันไล่หล่อ
ได้โตเกียวคือโตเกียวกลางเหรอ
ขบวนแรกเลย ใช่ เสื้อขาวอะ
แต่ก็อยากให้แบบ สุดท้ายก็อีบล็อกหนึ่งได้ไหมล่ะ
ได้แต่อะไรเป็นสีรอยล้อ
บอกมันกับสิบอเดี๋ยวของเขาไง
โอเคบอลลูนไป
มันจะอยู่ข้างหลังไง ไม่เป็นไรก็บอกมารถ จะได้หลายๆขบวน ขบวนละ2-3 คน
จะซ้อมเลยไหมฮะ อ๋อโอเค
อันขั้นขาวเหรอ
โอเคพอถึงแบบนี้แล้วนะคะเราก็จะ ก่อนเข้าสู่ช่วง ทุกคน
กำลังมานะครับ
ของจริงขอเดินช้ากว่านี้ได้นะคะขอจริงขอเดินช้ากว่านี้เพราะว่าพี่จะพาไปเทีละคนทีละคนแล้วก็แซว
กำลังซ้อมนะครับ ซื้อบัตรได้เลยเด้อซื้อบัตรจองตั๋วได้เลยเด้อพี่น้องป้องปลายสุขุสุคนนะคะกำลังวิ่งแบบสุดๆนะครับคนกำลังซื้อตั๋วแบบเยอะมาก ตอนนี้ตั๋วรัวมากนะครับมาซื้อวันแสดงมาให้กำลังใจลูกๆโตเกียวมิวสิกนะครับ
ในรอบนี้นะคะใน
ตอนนี้คือรัวมาก
ขอเชิญคุณพนมศักดิ์นะคะเป็นผู้เร็วไปเร็วไปไม่เร็วไป จะผ่านเลยเอาจะพาไปเรื่อยๆประวัตินักกีฬานะคะ
ตอนนี้กำลัง
ค่ะวันนี้
จะเริ่มแล้วนะครับ
ปึ๊บ
ขบวนฟินขับขอนแก่น
กีฬาต่างๆเขาไม่เคยเล่นเลยค่ะปัจจุบันเป็นเบาหวานความดันหัวใจนะคะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ซาซากับไรเดอร์เอาไอ้นี่อย่างเบาปึ๊บพอมาถึงตรงนี้ก็ชู
ตอนนี้กำลังซ้อมตอนนี้กำลังซ้อม
ครบเพลิง ชูเรียบร้อย อันนี้วิ่งครบเพลิงนะคะในโอกาสนี้ก็ขอขอบคุณนะครับคุณวันจากกัลยาณวันปึ๊บพอหนูขอบคุณเสร็จอาจารย์พาน้องกลับได้เลยแล้วก็ อาจารย์นักดนตรีเตรียมเพลงนะเตรียมเพลงเต้ย6-7 เพลงแล้วเราจะเข้าแล้วเราก็จะจบกลุ่มขายบัตรแล้วเราจะเข้ากีฬาในกลุ่มปิดโอเคไหมคะจบแล้วอันนี้คือกลุ่มเปิดจบแค่นี้ จบที่วิ่งครบเพลิงแล้วก็ไปร้องเพลงหน้าอาจารย์นักดนตรีโอเคนะคะ อ่ะทีนี้ standby เตรียมของจริง ใครมีโทรศัพท์อยู่ในมือตอบอาจารย์ตุลหน่อยนะว่าใครร้องเพลงอะไรบ้างอาจารย์ตุลถามมานะ จากสุดอันผู้ใดถอดเสื้อผ้าอันกล่องลงนี่กับเก็บในด้วยลูก standby เลยค่ะเดี๋ยวเราเอาของจริงเดี๋ยวรอสัญญาณจากกล้องนะคะแม่หน่องเชิญนั่ง stand ได้เลยนะคะแม่หน่องค่ะเชิญนั่ง stand อันฮะ เพื่อที่ให้ผู้ใหญ่ในเด้ออัน กับข้าวใครกินแล้วเอาวางไว้อย่างนั้นพี่ไม่โอเค
กระบะนางฟ้าเอาหนี
กินแล้วขวดน้ำกินแล้วเอาวางไว้อย่างนั้นน่ะ
กระบะนางฟ้า กระบะนางฟ้าเอาหนีน่ะ
กระบะเอาออกเลยนะคะปีใคร ไม่ใช่ค่ะอาจารย์ตุลเขียนมาให้แล้วในกลุ่มแต่ต้องไปลงว่าใครจะร้อง ศิลปินดูเพลงที่อาจารย์ตุลเขียนให้นะคะ แล้วตอบอาจารย์ตุลด้วยนะคะ
จะเริ่มแล้วนะครับจะเริ่มแล้วนะครับ
อาจารย์ตุลเพลงให้แล้วแต่เหลือรายชื่อนักร้องนะคะ จะมีเต้ย
support น้องๆ
ช่วงแรก
อย่างน้อยก็ได้มีค่าตัวให้น้องๆได้ นะครับในช่วงปิดฤดูกาลในช่วงปิดฝนในช่วงคอนเสิร์ตไม่มีในช่วงนี้นะครับเพราะว่า
ลงเพลงเด้อจดหมายจากแม่ความรักที่แม่กองไว้จะต้องไปแสน
ฝนตกแล้วไม่สามารถไปแสดงได้แล้ว
กันแล้วแต่ อันนี้
นะครับไปแสดงก็เล่นไม่ได้นะครับ
ค่ะดูชมรม ก๊อปแล้วเขียนชื่อตัวเองหลังเพลงค่ะก๊อปแล้วเขียนชื่อตัวเองหลังเพลงค่ะอยู่ใกล้เพื่อนเขียนให้เพื่อนด้วยด่วน
เบนไทยเบนไทยเบนแล้ว ไทยคลิปนี่ คนสมบัติรวมมากเลย พี่น้องตอนนี้นะครับผมกำลังขายบัตรกลุ่มปิดนะครับ กีฬาเป็นยาพิเศษโตเกียว5ให้นะครับพี่น้อง นี่เลยนะครับผมบัตรขายตั๋วรัวๆๆๆอย่างนี้นะครับผม
กางเกงใครมาถอดตรงนี้เลย
ทุกๆ EP เลยนะครับผมตอนนี้บอกเลยว่ารับสมัครแอดมินขายตั๋วจำนวนมากแล้วบอกเลยว่าก็ยังไม่พอนะครับเพราะเราขายตั๋วดีมากช่วงนี้ช่วงหน้าฝนเรามีกิจกรรมให้คนได้ติดตามมีความสนุกสนานให้ FC ได้รับชมรับฟังกันเยอะแยะมากมายนะครับผมโอ้โห ไม่ได้หายใจเลยนะครับ ฟาวเดอร์พี่น้องฟาวเดอร์ ฟินขับมาอย่างเนาะฟินขับนี่เนาะ
พี่ตุ้นถ้ากล้องพร้อมแล้วให้สัญญาณเดี๋ยวได้เลยนะคะ
ไม่นก เอาบ่ได้มาติ
ผมลืมแต่งตัวไปวิ่งครับจน วิ่งครับยัง
พายุไผ่แน่น่ะ เอาว่ามาแห่ไม่อย่างนั้นเขาเตี๋ยเขาสิเรียกเราดีเขาเทศด่วนแท้ เอาเวลานัดบ่าย 3ดิ เมื่อเหลียวอยู่ช่วยปอกน้ำ เพราะน้ำยังแต่งตัวอยู่เลยนะก็เลยงงว่า
ไอ
ปอกน้ำไม่หนีเวลายังไงทำไมถึงไม่มาเดินขบวนให้มันสวยๆไม่เขาคิดว่าเขาจะมาเต้นอยู่ข้างสนามหรอ
นี่ส่งให้ตั้งแต่ ก็เดินขบวนไงก็บอกว่าป้ายเดิน
มันต้องโชว์
เป็นอย่างนั้น
ไม่ได้
ถ้ามี FC มาให้เข้าไปด้านในได้ไหมคะ
ได้เลยเข้าไปเลยเชิญชวนเลยเชิญชวนเลยจะได้มีภาพมีอะไรสนุกสนุก
สำหรับ FC นะคะ FC แม่ๆที่เข้ามา
ป๊อกกี้กับน้ำอยู่ไหนคะทำไมไม่มาเดินขบวนคะ
ได้นะคะฝากประธานนะคะฝาก
แต่งตัวให้ใครดูคะมาหลังขบวนเสร็จจะดูตรงไหนคะ
เลยนะจ๊ะ สามารถเข้าไปได้ด้านในได้เลยนะคะ
แต่งตัวให้ใครดูขบวนเสร็จแล้วใครจะมาดู
จะได้ใกล้ชิดนะคะ
แว่นดำบอสเด้นี่นะลูก เราเลื่อมไปเหมือนอะไร20 บาท
โคโล
อุ้ยขาเสีย โคโลน
ซึ่งนั่นก็เข้าใจนี่
เข้าใจอยู่
ก็บอกแค่นี้ก็ถือแค่มันประทันเลยมาอยู่
โอ้ย
เจ้าของใครมันนี่
มันจะมาเติมบ่ เสิร์ฟแม่หน่อยลูก สวัสดีจ้าเสิร์ฟแม่หน่อยเร็วไปเสิร์ฟแม่เร็ว แม่จ้าแม่รู้บ้างไหม ว่าดวงใจ ดวงนี้เป็นห่วง ห่วงลูกน้อย ขายบัตรเร็วๆพี่น้องขายบัตรเร็วๆ กูไปถ่ายพี่ขับก่อนด้วย
เอาผมถือไปถาม
ฟินขับมาแล้วฟินขับมาแล้วสวัสดีจ้าอุ้ย เกินจริงมาก หล่อเกินจริงมาก
คนพามาช้าไหม
เทจะไปใส่เพลง
แน่นอก ต้องยกออก
ยก
ตึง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 หัวใจทะลอก ป๊าบ หูดับตับใหม่อีหลี พากันเมาข่างบัลละสัว งั้นนอนกับเดือกพี่น้องตื่น มาอยู่ฟินขับตื่นกับตื่นเศร้านอนกับเดือกเพิ่นยังใส่ปัญญาขับบทพระเลดอยู่ โอ้ยเมื่อยดิเสียใจเลยวะ
ขยับเข้าอีกหน่อย ขยับเข้าหากัน
อันนี้ขบวนจากหนุ่มๆร้านฟินขับนะครับ เขาก็ ส่งประกวดต่อไปเขาบางอย่างบอกเขามีคนหลายละบัน
ขอบอลด้วยค่ะ ภาพไหม
บอสชุดนี้เลยเหรอ
จุดนี้
ถือไว้ท่านหน่อยเร็ว อย่าพึ่งรับสายไปแห้งเข้ามาบ้าน
ที่มีคุณ
มีคุณขึ้นไป
เอา ชาไทย
คนจะออก โรมี่ เอามองกล้องนะหนึ่งสอง
จะพูดรอๆพี่น้องฮะ
หนึ่งสองสามแว่นตา หนึ่งสองสาม ขอคลิปด้วยจ้ะ ขอที่ขบอสด้วยบอสจะพูดไปไหนบ้าง
อันนี้เอาไป
ถ้าถอดแว่นก็ได้ครับได้เหมือนกัน
พี่เอาไปเอาแบบมันจะไม่
สวัสดีด้วยครับพี่น้อง อาร์มไอ
สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ
ไออาร์ม
เขาพร้อมแล้ว พี่น้องทั้งหลาย
พี่น้องปอกโป๊กพี่น้องปอกไป
รีบเข้ากลุ่มนะคะเราจะได้ชมตีวัลเล่นะคะวันนี้
เราจะได้ชม ตลกการละคร แบบหลาย
ที่ได้เบิ้งว่าตลกแห้งตลกแน่นอนมือนี่
ฮะ มุ่นในเล่บ่
เหมือนการแสดงตลกคือวันนี้
เดี๋ยวรอดูนะครับเร็วๆนี้
โอ้ยก็จะไปบินหรือใจนอน
ใจ บอไทยมาหนีเลยบอนี่ บอไทยมาตรงนี้หรือยัง เห็นแล้วเนาะแม่เอาดีครับ
เห็นแล้วเห็นหมดแล้ว
ทำประตูใหม่เหรอ
อะไร
ทำประตูใหม่
ใช่ ไม่ใช่ใส่ไม่ใช่ทำใหม่ ก็ให้มันนิดกว่าเดิมไงไม่ให้ออกเลยเสียงอ่ะ แล้วก็เดินสายใหม่ทีนี้เดินไฟใหม่ ให้มันแจ้งเก่า
อ๋อมองหน้าประตูเห็นบ่
ใช่ข้างในพร้อมเนี่ย
โอ้ เอาไอติมคือเป็นป๋อง ไอติมคือเป็นป๋อง ไอติมเย็นเย็น โอ้ เฮ้ยเฮ้ย ก็พื้นคนดีดีเล็กหน่อยมูนี่ โอ้
แล้วว่าให้บอกไปกินสปอนเซอร์ไปยี่แต่ว่าบอกว่าอย่าลืมไปกินฟรีเด้อ
เพื่อนว่าอันนี้เป็นสีเหลืองมุก้เจ้าหามกินบ่ค่อยจะกินมาสั่นว่า
โอ โอ
เพื่อน้ว่าสีเหลืองของเพื่อนเบิดข่อยก็เลยว่าจะอย่าลืมไปกินอยู่ในห้องน้ำเด้อ
เออเออ
สีเหลืองด้วยกัน
ป้านะคะไปกินอื้อ ไปพูดจังนะ
บอกผู้ใด
พูดแดก
บอกไปกันมีการมาเฮาอันนี้สีเหลืองมุกเจ้าอยากกินสปอนเซอร์กับสีเหลืองของสีเหลือง อันนี้กำลังกินแล้วสีเหลือง
ตะนายเนาะ ตะนายเนาะ
เพื่อนว่าสีเหลืองห้ามกินเพื่อนจะไปกินเองทุกอย่าง
เออเออ
ข่อยก็เลยว่าไม่อย่างหนึ่งเจ้าอย่าลืมไปกินเด้อข่อยก็เลยว่า
นี่ห้องน้ำ เออ ตะนายเนาะ
ครับ เอาแบบมีเสียงเอาเราขโมยเรามาเซอร์ไพรส์นะ
พอดอกก็ได้ยินก็ได้ยินหัน
บอก เอาเรามาเฮ้า มา
บอสเอาไหม บอสเอาไหมนี่
เดี๋ยวเอา
หรือแซ่ไปก่อน แซ่ก่อนกันได้มั้ง
ทำใจอยู่ว่ามันจะเป็นยังไง
มันจะไอ
ว่าไอ
งั้นก็เอาใหม่มันไม่เย็นแล้ว
เอาไหม เพิ่มเอจีสแตมกันเลยตัว
ยังว่าเปิดแฟลชไปนี่
แอนนี่มันรอในมันเจอวะ ฆ่าเชื้อบด กินชูมือจ้าอยู่ พี่ครับพี่กี่ชูมือ ซื้อบัตรจองตั๋วแล้วนะครับ บูธไหมนี่ต้องบูธก่อนเลยไหมเนี่ย
ต้องบูทสิมัน
ต้องบูธไหมนี่
เธอมันด้วย บูทนี่
บูธแน่พี่ครับบูธบ่อย่างให้
อาหมาบอกว่าบูทไหม
อะไรวะ ปิดนะฮะน่ะเดี๋ยวเจอกันกล้องใหญ่นะครับพร้อมแล้วพร้อมแล้วเตรียมตัวเด้อ